とてもいいような夜だけどどよめきき
สวัสดีค่ะสาวๆที่เห็นสภาพสีผมแบบนี้ก็คือไม่มีอะไรนอกจากจะพาไปทำสีผมค่ะเย้ คือก่อนหน้านี้ที่ตองอยากถ่ายมากๆเลยนะที่จะทำสีแฟชั่นต่างๆอย่างเช่นสีนี้นะคะ ก็คือแบบเป็นเจ้าแม่สีผมกันเลยทีเดียวในช่วงนั้นก็คือแตกแตนกันมากนะคะ เรื่องสีก็คือเป็นสีที่แบบเราอยากทำมานานมากๆ แล้วจนแบบมันเริ่มเบื่อมันเริ่มหมด passion ในการทำสีผมก็เลยอยากจะเป็นสาวอะอยากเป็นแบบคนแบบสีผมสวยๆเฮ้ยดูน่ารักจังเลยจุปุจิบิคือที่อยากเปลี่ยนเชื่อปะเห็น NewJeans ค่ะ พวกนางทำสีอะไรสีแบบสีดำสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้คือเป็นค่อนข้างที่สีที่จะเข้มนะแต่รู้สึกแบบทำไมเขาทำแล้วเขาดูหน้าเด็ก แล้วเราก็เคยแบบทำสีแบบนั้นมาก่อนแล้วมันรู้สึกว่ามันก็คือเราดีอะไรเงี้ยแต่ถามว่าสีพวกเนี้ยมันคือเราไหมมันก็คือเราแต่แบบเราหมด passion ในการเติมสีผมค่ะ คือประมาณ2อาทิตย์ก็ต้องเติม2อาทิตย์ก็ต้องเติม แต่ว่าตองไม่ได้เปลืองมาก ไม่ได้ไปเติมสีที่ร้านนะ ก็คือตองจะซื้อพวกสีแว็กอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาลงเองนะคะ ถ้าใครอยากถามเรื่องสีวงสีแว็กอะไรเงี้ยหรืออะไรยังไงนะคะ อยากทำสีอยากฟอกนู่นนี่นั่นถามตองได้นะคะเดี๋ยวจะตอบในคอมเมนต์หรืออยากจะให้มาพูดรายละเอียดอะไรในการทำสีผมว่าสีนี้สีเนี้ยทำแบบไหนได้บ้างตองมีวิธีการไม่ต้องไปทำที่ร้านคือเราทำเองได้โดยที่แบบสีผมไม่เสีย ก็มีถ้าอยากให้ตองทำนะคะ ก็ทำคลิปแยกนะคะเมนไว้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำก่อนนะคะวันนี้ คิดไว้ว่าอยากทำสีประมาณแบบเล็บพวกสีน้ำตาลประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีไฮไลท์นิดนึงอาจจะไม่ได้แบบ เป็นแบบสีน้ำตาลเลยทีเดียว ไม่ได้แบบสีอึมครึมเลยทีเดียวก็แบบอยากจะมีแบบความแบบไฮไลท์เล็กๆน้อยๆมีความแบบเป็นผู้ใหญ่นิดไม่ได้เด็กจนเกินไปอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ อาจจะไม่มั่นใจว่าจะขอที่ร้านเขาถ่ายได้ไหมแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บ บรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ
นี่นะคะถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะตองก็ทำยืดเคราตินนะคะ ประมาณนี้สีก็ จะเป็นน้ำตาลเข้มเนาะไม่ได้ทำไฮไลท์นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ได้ทำนะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ ก็ รอไปเลยจ้า ขอบตาคือดำปีเวอร์แก เออ
สามารถมาทำเคราตินได้เรื่อยๆนะ มันจะช่วย
ใกล้มากเลย โอเคค่ะ ทุกคนตองจะมาบอกนะคะว่าทำไมถึงทำสีไฮไลท์ไม่ได้นะคะ คือช่างแจ้งว่ากลัวสภาพผมอะไม่ไหวอะไรอย่างนี้เนาะต้องรอให้ผมมันแบบพักสักแป๊บนึงแล้วค่อยไปทำไฮไลท์นะคะ ก็คิดว่าก็คงไม่ทำแล้วแหละเพราะขี้เกียจแล้วก็ตองก็ทำทรีทเมนต์ไม่เชิงทรีทเมนต์สิทำเป็นยืดเคราตินเป็นยืดเคราตินทำให้แบบว่าผมไม่ได้เสียมาก สามารถทำหลังจากที่ทำสีได้นะคะ ถามว่า ดีไหมตองรู้สึกว่ามันดีประมาณมัน ก็ดีขึ้นนะ มันก็ดีขึ้นบางที่มันก็ไม่ดีอย่างเช่น หน้าม้าตองจะมีปัญหาเรื่องหน้าม้ามากๆเลยคือนั่นแหละอย่างที่เห็นก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ผมก็กลับมาเล็มเองนะ แบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนี่ย มันก็แหว่งๆนิดนึงก็ไม่ต้องสนใจละกันส่วนหน้าม้านะคะตองก็ตัดออกไปเยอะเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงปลายผมอะมีความแตก แล้วก็แห้งแบบแห้งมากอะก็เลยแบบต้องเล็มออกนะ ส่วนหน้าม้าก็คิดว่าอีกประมาณสัก ข้อนิ้วอุ้ยไม่ถึงสักครึ่งข้อนิ้วอ่ะก็ต้องเล็มออกเนี่ย ถ้าเล็มออกจะประมาณ บนคิ้วอ่ะจะประมาณเนี้ย ผมมันจะโอเค เพราะเหมือนตรงเนี้ย มันยังแบบแห้งๆอ่ะมันแห้งมากด้วยตองฟอก สองรอบอะทุกคนคือเป็นการฟอกผมที่โหดมากแบบไม่เกิน1 ปีอะต้องฟอกไปแล้วประมาณ6-7 ครั้งอะมันคือมันหนักมากเลยนะตองแบบตอนแรกคือก็ไม่รู้ว่าจะต้องฟอกถึงแบบขนาดเนี้ย แต่ว่า ก็โอเคนะคะทุกคนมันก็ไม่เสียไปมากกว่านี้แล้วอะคือตอนนี้ก็คือ บำรุงเต้าอั้นอะตอนเนี้ย ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามตองนะคะ แล้วก็จะพยายามมาทำคลิปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือแบบครั้งหนึ่งต้องได้สักคลิปหนึ่งแหละงั้นก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย